ต่อไปนะคะเราก็จะเมาท์มอยเรื่องของ OSCE กันบ้างนะคะ นอกจาก MEQ ที่ผ่านไปแล้วเนาะก็ของ OSCE เนี่ย OSCE ย่อมาจากอะไรคะพี่เกด
Objective Structure Clinical Examination ค่ะ
โอเค <laughs> แปลง่ายๆนะคะ เอาเป็นการสอบที่เราจะตรวจ clinical แล้วกันเนาะเหมือนกับแบบว่ามันจะมีฐานทั้งหมดเนี่ยมีกี่ฐานคะไบร์ทที่ไปสอบมา10
ใช่
ฐานเนาะก็แต่ละฐานเนี่ย 10 นาทีใช่
ฐานละกี่นาที
อืม
แต่ละฐานใน10 นาที เราเข้าไปเหมือนเราตรวจคนไข้จริงเหมือนเราเจอคนไข้
ใช่
ใช่
จริงๆในห้องอะไรอย่างงี้เนาะว่าแบบโอเคคนไข้มาด้วยกันอะไรคือเราต้องซักประวัติทำทุกอย่างเองเขาจะมีโจทย์เล็กๆมาให้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเหมือนกับแบบว่าให้ซักประวัติวินิจฉัยและให้การรักษาหรือให้คำแนะนำ
ตรวจร่างกาย
หรือตรวจร่างกาย
อืม
ในแต่ละฐานก็จะมีแตกต่างกันไป แล้วก็จะเป็นโรคที่แตกต่างกันไป
ใช่
ทั้ง10ฐานเนี่ยก็คือโรคไม่ซ้ำกันเลย
ซึ่งเราไม่รู้มาก่อนด้วยว่าเข้าไปจะเจออะไร
ใช่ก็คือไม่รู้มาก่อนว่าแบบเข้าไปเนี่ยคือมันเป็น pop เหมือน pop-up เหมือนแบบเราไป OPD ไปผู้ป่วยนอกจริงๆแบบ
เหมือนไปเล่นเกมอ่ะ
เออ
เราจะเจอคือเปิดประตูคือรออยู่หน้าห้องใช่ไหม
คล้ายๆแบบเราอยู่ ER นะเพราะว่าแบบเราก็คือแบบเป็นคนไข้ที่เราเพิ่งเห็นเพิ่งรู้จักเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่อยู่เอีย
ใช
ใช่
่
แล้วคนไข้ตอบได้นะไม่ใช่คนไข้ที่เป็นหุ่น
คนไข้ใช่ก็คือคนไข้จริงๆซึ่งเขาแบบเตรียมกันมาแล้วว่าเขาจะต้องแบบพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคือแบบมันเป็นอะไรที่จริงๆก็ค่อนข้างกดดันภายใน10 นาทีนะเพราะเขาจะมีกิ่งเตือนแค่รอบเดียว
นั่นใช่
คือตอน 1
หนึ่ง
เก้า
นาที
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 สุดท้ายก็คือ1นาทีสุดท้ายเนี่ยถ้าเรายังไม่ครบสมมติยังไม่ได้วินิจฉัยยังไม่ได้แบบบอกคำแนะนำอะไรเงี้ยเราต้องรีบทำตามคำสั่งให้ครบเพื่อจะได้คะแนนมากที่สุดเขาก็จะมี
อืม
checklist ในการติ๊กเหมือนกันคือก็จะมีสมมติ3คนอีกใช่ไหมสมมติโอ้เป็นคนสอบใบเป็นคนไข้จำลองนะแล้วพี่
อืม
อ่าก็จะเป็นคนให้คะแนน
เกดเป็นคนติ๊กคะแนนแล้วก็จะอยู่อย่างเงี้ยก็คือใบก็จะอยู่ตรงข้ามเราอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ซักประวัติตรวจร่างกายนู่นนี่นั่นไปก็จะ
เราก็จะแบบให้คะแนน
พี่เกดก็จะดูแล้วก็ติ๊กเหมือนเป็นแบบให้
ดู
อืม
เราอ่ะเป็นหมอแบบเป็นหมอในการทำแบบ exam คนไข้จริงๆหรือว่าซักประวัติคนไข้จริงๆอันนี้ก็คือเป็นการสอบ
อืม
OSCE ดังนั้นเนี่ยการเตรียมสอบ OSCE ของแต่ละคนเป็นไงกันบ้างก็คืออันนี้แหละที่เรามาเตรียมสอบด้วยกันใช่ไหม
ใช่
ใช่
ที่แบบตลกมาก <laughs> คือมันก็จะหามาก
ก็นี่ไงเราแบบว่าก็คือมาเหมือนแบบซ้อมอ่ะก็คือพูดเยอะมากพูดจนแบบเสียงแหบ
ใช่
พูดว่าน้ำลายคือแบบแห้งแล้วอ่ะ
เดี๋ยว แต่ก่อนเราจะพูดเรื่องการไอเดียการเตรียมตัวไงแล้วต้องอันดับแรกเราต้องขอบคุณก่อนเหมือนกัน
เออเราต้องดูกันว่าเราพูดจากอะไร เอาขอบคุณ
หนึ่งสองขอบคุณค่ะ
สองสามขอบคุณค่ะ
กล่าว
จริงๆอ่ะคือเราเล่มหลักที่ใช้เลยอ่ะคือหัวฟู
หัวฟู
ที่ทุกคนอ่ะบอกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มแชทหรือ
414หน้า
444 หน้านั่นแหละเล่มนั้น
ว่า ใช่ในกลุ่มแชทหรือในแม้กระทั่งทุกคนรุ่นพี่ส่งต่อมาว่าหัวฟูเล่มเดียวจบ
อืมมันก็จบจริงๆแหละ
อ่ะ จบจริง
จบจริง
จบจริงแต่คือ
จริง หมายถึงพวกเราจบไม่ได้
เฮ้ยพวกเราก็
คือผ่านแล้ว
ผ่านมาได้เออก็หัวฟูแต่คือเราอะตัวเราเองอะเราเพิ่งมาได้ไฟล์หลังอะ
เบบี้โรนิก้า
หลัง เบบิโลนิก้าคือได้มาแบบเหมือนเขาแชร์ในกลุ่มใน
เวโรนิก้า
Open Chat ถ้าทุกคนไม่มีนะคะไปเข้า Open Chat เนี่ย
เดี๋ยวพี่อู๋ทิ้งไว้ข้างล่าง
ดีมากคือ Open Chat มีทุกอย่าง NL12 แล้วก็ MEQ OSCE คือดีมากค่ะทุกคนช่วยเหลือกันอันนี้เขามีคนแชร์ไอ้ Baby Lonica เนี่ยแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นความหวังเราริบหรี่มากเพราะหัวฟูมันเยอะมาก
เยอะมากจริง
แล้วเราก็เลยไปโหลดไอ้ Baby Lonica เนี่ยซึ่งเขาทำไว้มันแบบวิชาประมาณ10กว่าหน้าเองอะ
ประมาณเออ
สารภาพว่ากวาดหัวฟูตะบี้ตะบันตามแต่หัวฟูแล้วอ่านจบมึง
ก็นี่คือคนที่
นี่คือคนที่อ่านจบ
นี่คือคนที่ติดมากเพราะว่าอ่านจบตั้งแต่ก่อนสอบ MEQ เพราะ
ใช่
MEQ อะสอบก่อนออสกี้
ใช่
ใช่คือไม่คือเราอ่ะวน minor เว้ยประเด็นคือเราอ่ะตารางเราอ่ะวน minor ก่อนแล้ววน minor ติดกัน4 เดือนเราไม่ได้วน major เลยตอนสอบ MEQ อ่ะคือวนไป major เดียว
อ่า
แล้วคือเราผมก็ต้องอ่านเยอะเหมือนแบบยังไม่มีความรู้แบบที่จะทำจริงๆในโรงพยาบาลอ่ะ
เข้าใจ
แต่ก็ผ่านมาแล้ว
เย
เย้
อ่านเยอะเท่านั้นเองประมาณนี้ก็เลยแบบตะบี้ตะบันอ่าน424หน้าคือกว่าจบ
ค่ะ
นะจ๊ะอะไรอย่างงี้
แต่คือสำหรับเราอ่ะเราพอเรามาอ่าน Baby Lonica แล้วรู้สึกว่าชีวิตมีความหวัง
มีกำลังใจ
เพราะว่ามันมีแบบ10กว่าหน้าเฮ้ยมันก็ติ๊กออกไปทีละหน้าได้อะไรเงี้ยก็คือถ้าสมมติดูหัวฟู
แล้วแต่ ทางเลือก
เป็นทางเลือกเป็นทางเลือกท้อใจมากหัวฟู400หน้าคือเหี่ยว
ก็คือถอดใจ โอเคก็คือการเตรียมตัวของพวกเราก็คือจริงๆอ่ะแนะนำให้จับกลุ่ม
ใช่ ใช
ไหม่ จับกลุ่มอ่านกันอะไรเงี้ยก็คือแบบอาจจะจับกับเพื่อนที่ฝึกโรงพยาบาลเดียวกันอะไรเงี้ยมาที่สนิทก็ได้ที่หมั่นไส้ก็ไม่ต้อง
อืม เนี่ยงั้นก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันจริงๆคือไม่ควรม
ใช่จริง จริงๆก็คือเป็นไฟบังคับมากเลยเพราะว่า
ี เออ
คือไม่มีคนคบ
ไม่มี
ไม่ใช่ก็คือแบบก็คือมาจับกลุ่มกันอะไรอย่างงี้กับเพื่อนที่โอเค
อืม
happy อะไรอย่างงี้เราก็แบบมานั่งแบบผัดกันก็สมมติพี่เกดเป็นคนตีคะแนนก่อนใช่ป่ะอุกับใบทำจำลองเหตุการณ์กันอะไรอย่างงี้แล้วพี่เกดก็จะตีคะแนนให้แล้วก็ดูว่าเอ้ยมันผ่านไม่ผ่านแล้วแบบมันพลาดตรงไหนเพราะถ้าไม่มีคนตีคะแนนอะแล้วเราทำ
อืม
ไม่ได้
กันเองอะ มันก็จะแบบอ้าวตรงนี้ทำยังวะอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนมา
อืม
เราจะเข้าข้างตัวเองได้
รีวิวตอนสุดท้ายเราจะเข้าข้างตัวเองใช่แล้ว
แต่ว่าคนตีคะแนนก็คือจะต้องโหดๆหน่อยนะ
ก็คืออีเนี่ยแหละคือแบบตอนตีคะแนนตอนแบบมาซ้อมกันจริงอะคือพี่เกดเป็นคนตีคะแนนที่แบบ กูไม่แบบ คือติ๊กแบบโหดมากคือแบบคำก็คือแบบเป๊ะ
นี่ไงเวลาไปสอบจริงๆเราก็จะได้แบบเป๊ะ
คำนี้อะไรอย่างเงี้ยคือคนเนี้ย อันเนี้ยคือจะเป๊ะจากพี่เกดมากคือสองคนนี้ยังแบบอ๋อหยวนหยวนได้แหละ
ใช่ ใช่
ใจดีคู่นี้ใจด
ไอ้นี่คือ
ี
แบบติ๊กก็โอ้โหดมาหันมาก
ไม่ใบด้วย
แล้วก็ไม่ใบไม่อะไรแบบยืนเฉยๆแข็งอะหินมากเลยแล้วตอนมันทำเองก็แบบขอวิ่งวิ่งคำใบ้ ขอคำใบ้หน่อย
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วในห้องสอบมันก็เป็นแบบนั้นนะ
ใช่
ใช่
คือเมื่อก่อนอ่ะมีคนบอกว่าอ่ะคนไข้จะใจดีอาจจะใจดีช่วยเหลือเราหรือว่าไกด์เราแต่ปัจจุบันนี้
อืม
เขาเงียบนะแก
คือคนไข้เราอ่ะได้ advance step ขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างคือถามคนไข้ว่าเอาคนไข้มีอะไรอยากบอกหมอเพิ่มเติมไหมคะคนไข้บอกว่าแล้วหมออยากรู้อะไรล่ะคะ
ใช่ในห้องสอบคือเราบอกว่าคนไข้คะคนไข้มีคำถามหรือว่าแบบมีอะไรที่หมอจะเรื่องแนะนำเพิ่มเติมไหมคน่ไข้บอกให้หมอแนะนำต่อดีกว่าค่ะกูไม่มีนะ
ใช
ใช่จะบอกว่าลองทวนให้หน่อยได้ไหมคะเอาก็ตามนั้นแหละค่ะ
ใช่คนให้หน่อยนะใช่
ถ้ามีหมอพูดแล้วค่ะ
อย่างเงี้ยนะ ก็แบบตามนั้นแหละค่ะอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ไปไหนเลยเราคิดอะไรไม่ออกแล้วเหลืออะไรตั้งเยอะ
โอ้ ใช่มันมีเวลาเหลือบางฐานก็เหลือจริงๆนะแต่บางฐานก็คือรีบมากแบบโลภมากใช่
ไม่ทัน
อืมไม่ทันอ่ะแล้วเรามานอกจากการเตรียมตัวแล้วอะรีวิวการสอบจริงดีกว่า
คือการสอบจริงสำหรับเกดอะ
อืม
คือเกดไปบอกก่อนเลยอันนี้ออกตัวเลยว่าเป็นคนไม่ชอบข้อสอบ OSCE อยู่แล้วเพราะเป็นคนไม่ชอบท่องเรารู้สึกว่าถ้าเราท่องอะแล้วถ้าเราลืมระหว่างทางเราลืมกลางทางเราจะไปต่อข้อต่อแบบ ที่เราท่องมาอันบรรทัดต่อไปไม่ได้อะ
กลัวมันแรง
มันเหมือนแบบเหมือนเราเป็น short circuit มากเลยคือพอเราจำไม่ได้แล้วแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรวะแล้วมันไปต่อนั้นนี่เราสิ่งที่เราไม่ชอบเพราะฉะนั้นอะเราอะเครียด OSCE มากถ้าเทียบกับ MEQ คือ MEQ นี่ก็เครียดกังวลมากแต่ตอนสอบรู้สึกได้เลยว่า มีความกดดันมากตอนเข้าสอบ OSCE แล้วคือการสอบอย่างที่พี่ไบร์ทกับพี่อู๋ได้พูดไปนะคะมันมี10ฐานแต่มันจะมีฐานพักอยู่ประมาณ5ไหม
เออมันมีฐานพักด้วยไอ้ฐานพักอะคือแบบคิดในหัวว่าแบบฐานเมื่อกี้กูทำอะไร
ใช่ อืม
ใช
ไป่ คือแบบแล้วฐานต่อไปจะเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่ move on
เออไม่ move on จริงเป็นคนไม่
ใช่
move on เป็นคน
move on ยากมาก
คือต้อง move on เร็วอะการสอบทาง OSCE และ MEQ คือแบบว่า
จะดี
อยู่กับปัจจุบัน
เอออยู่กับปัจจุบันคือคุณต้องมีสติตลอดเวลาอืม
ใช่ใช่ ก็คือพอฐานพักก็มีประมาณ5อันอยู่ระหว่างฐานเนี้ยค่ะก็คือฐานแรกเข้าไปอ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นข้อสอบอะไรก็คือสติจริงๆเพราะว่าฐานแรกอะเราจะโลกเราจะตื่นเต้นเราจะไม่รู้แล้วเวลาก็ไม่มี
อืม
ไม่มีเออไม่มีจับเวลาให้ไม่มันไม่เหมือน
นาฬิกาในห้องก็ไม่มี
MEQ ตรงเนี้ย
มันไม่เหมือน MEQ
แต่เราใส่นาฬิกาได้นะ
MEQ มันจะแบบโชว์ แต่ไม่มีใครดูฉันใส่ไปฉันไม่ได้ดู
ไป
เรา
ไปดูเหรอ
ดู
ดูก็คืออันเนี้ยมันเทคนิคส่วนตัวเพิ่งคิดได้ตอนประมาณผ่านไปสี่ฐาน
คิดได้ว่าเราคิดได้ว่าเราคิดได้ว่า
เพราะว่าไอ้สองฐานแรกที่เราเข้าไปอ่ะมันไม่ทัน
อ๋อ
มันแบบมันกระชั้นชิดมากเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยตายแล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยอีกที่เหลือใช่ไหมก็คือเราอาจจะดูก่อนที่จะมันจะมีช่วงที่เราอาจจะรอเข้า
อ่า
ช่วงที่เราเข้าเราจะดูก่อนว่าเข็มนาฬิกามันอยู่ที่ตรงไหนแล้ว
อื
อ๋อ
ระหว่างแบบถามไปแล้วก็คือจะจับสักว่าเออ
ม
history taking ใช่ไหมแล้วก็จะเอาแบบสัก5 นาทีพอแล้วก็จะรู้ว่าโอเคเข็มมันไปถึงตรงนี้แล้วเราต้องเผื่อเวลาในการแบบตรวจร่างกายหรือเปล่าหรือว่า
ต้องเปลี่ยนแล้ว
investigation จะส่งอะไรเราต้องเริ่มคิดเพราะมันต้องมีเวลาใน่การคิดไง
ใช
เออใช่ใช่ ถามจริงว่าทุกคนมี moment dead air ข้างในห้องไหม
มีของเราอ่ะ
มีตอนที่ถามแบบ ถามจนจบแล้วอะว่าคิดว่าแบบแอดไว้หมดแล้วแต่มันเวลาเหลือ
อ๋อ
ของเรา dead air มากๆคือ Breaking Bad News
เออจะบอกทุกคนว่าใน10 ฐานเนี้ยมันจะมีแน่ๆเลยที่ออกหนึ่งฐานอะคือ
Breaking Bad News
breaking bad news ก็คือแบบว่าจะเป็นแจ้งข่าวร้ายไม่ว่าจะเป็นข่าวร้ายแบบว่าคุณเป็นมะเร็งญาติเสียหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันต้องมีฐานหนึ่งอันเนี้ยอ่านไปแน่นอนแบบมันจะมีอยู่อันนึงซึ่งอันเนี้ยคือเราจะบอกว่ามันจะมีเทคนิคตาม
อืม ใช่
checklist นะก็คืออย่างแรกสุดที่ต้องทำคือมีสติและเลื่อนเก้าอี้ค่ะ เลื่อนเก้าอี้ค่ะคือแบบ
ใช่
ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ได้เลื่อนเหมือนกัน
เออสองคนนี้ไม่ได้เลื่อนใช่ไหมคือเราอะเข้าไปแล้วแล้วเราก็แบบอุ้ยอ่านโจทย์แล้วว่าแบบเออให้แจ้งว่าเป็นข่าวร้ายอย่างเงี้ยเราก็ลืมเลื่อนไว้เราก็แบบเออสวัสดีค่ะไปนู่นไปนี่แล้วเสร็จแล้วเออหมอก็ไม่ทราบว่ามันทันไหมนะคะแต่ว่าหมอขออนุญาตขยับเก้าอี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันต้องเหมือนไหลตามน้ำไปเวลาเราคิดอะไรออกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนการแสดงอะออสกี้ออสการ์อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเออมันก็เลยต้องแบบมีสติตลอดเวลาแบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้
ใช่ เหมือน
อืม
แบบมันได้นะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบว่า
อืม
จริง
ค่อนข้างยาก
นอกจากมีสติต้องมีไหวพริบนิดนึงด้วยอ่ะ
เราต้องมีไหวพริบ
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
ทุกอย่างเลยอย่างเช่นแบบอย่างตอนเราเข้าไปอ่ะเรามีฐานหนึ่งอ่ะต้องใช้
อืม
BP วัดอ่ะคือไอ้เรื่องวัด BP อ่ะก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะเอาจริงๆคือเด็กจบฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าน้องที่ดูเป็นคนฟิลิปจบฟิลิปปินส์จะรู้ว่าพวกเราหน้าที่หลักของพวกเราคือการวัด BP อะนะคะแต่ BP วัดไม่ได้แล้วเราก็พยายามอยู่นานมากจนเพื่อน
แล้วฉันก็วัดไม่ได้เหมือนกันเพราะ
มันกลับด้าน
ติด กลับด้านแล้วอาจารย์ก็เดินมาบอกข้างหลังอยู่ด้านติดมีกลับด้านแล้วคือฉันแบบอุ้ยตกแน่กูตกแน่
ของเธอยังดีที่อาจารย์บอกแต่ของเราอ่ะอาจารย์บอกว่า อาจารย์อ่ะมาดูแล้วแล้วเราก็ลองอีกรอบก็ยังไม่ได้แล้วรู้สึก BP มันพังหรือเปล่าหรือมันเกิดอะไรขึ้น แล้วคือตอนนั้นอ่ะ
คือมันต้องแก้ปัญหาเวลามันเดินตลอดเวลานะทุกคนจะบอกว่าเวลามันเดินตลอดเวลา
ใช่ตอนนั้นอ่ะโลกมากเลยคิดหวังว่าเขาจะหยุดเวลาให้เราไหมแล้วก็คือไม่ได้แล้วเราก็มองหน้าอาจารย์แล้วก็แบบอาจารย์คะหนูอยากวัด BP เพราะหนูสงสัยเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ค่ะแต่หนูขออนุญาตข้ามไปอย่างอื่นก่อนค่ะเพราะวัดไม่ได้แล้วก็ข้ามทั้งหมดไปหมดเลย
ใช่เราก็เข้าเหมือนกันตอนที่เราวัดไม่ได้ตอน่
เพราะแบบ ใช
ที่อาจารย์ยังไม่เดินมาบอกว่าแบบเออเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหมอขออนุญาตตรวจน้องก่อนแล้วกันนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือมันต้องแก้ปัญหาคือเหมือนแบบเราจะตายอยู่ตรงนั้นไม่ได้เพราะถ้าตายอยู่ตรงนั้นน่ะ
จะคาอยู่ตรงนั้นไม่ได้
คะแนนที่เหลืออีกอาจจะแบบ70คะแนนที่อยู่ใน
ใช
checklist ข้าง่ล่างจะหายไปหมดเลยไอ้ตรงนั้นอาจจะเป็นแค่5คะแนนเองก็ได้อะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ คือเราควรจะถ้ามันมีปัญหาก็คือควรจะแบบแก้ปัญหาหรือแบบข้ามปัญหาไปก่อนอะไรแล้วจะบอกว่าพี่อู๋ตื่นเต้นมากถึงขนาด
ไปก่อน ใช่
<laughs> หยิบ steth อะฟังผิดด้านนะคะหมายถึงว่าแบบมันต้องเอาด้านแบบไอ้ด้านโก่งออกอะ
ด้านโก่งเข้าออกข้างหน้า
เอ อออกข้างหน้าคือผิดด้านแล้ว
กลับไปในนี้
กลับเป็นอย่างนี้เราฟังแล้วจะได้ยินอะไรมิจ๊ะ <laughs> ได้ยินอะไรคือมันก็ฟังได้แกเข้าใจปะแล้วจะบอกหนูหูฟังผิดด้าน
อ่า
ฉันแบบเรามันอย่างนี้เรามันคือฐานเดียวกันกับบีบีฉันฟังไม่ได้แกเข้าใจปะแล้วมันก็เลยบอกว่าหุ้ยฐานนั้นกูตกแน่ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็จะใจแป้วแล้วอาจารย์บอกว่า
เข้าใจ
อืม
คืออาจารย์อะใจดีคือแบบอ่ะหยิบวัดให้อีกทีนึงซิไหนฟังยังไงนะก็หยิบให้อาจารย์ดูอีกทีนึงเขาถึงติ๊กให้ว่าอ๋อ
อ่า จริง
ฟังจริงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบใจดีอาจารย์
นี่อาจารย์ใจดีนะ
คือเนี่ยอาจารย์
ใจดีเออ
นี่อาจารย์โหดมากอาจารย์แบบ
ใจดี ของเราก็อาจารย์โหดมากฐานเนี้ย
เรา
ใช่
คือแบบเออถือว่าแบบโชคดีอะไรเงี้ยเราก็แบบการส่ง investigation
โห
อ่านโจทย์คือต้องอ่านโจทย์
ให้ครบตั้งแต่แรก
ให้ครบเพราะว่าบางทีอะเราชอบจำแบบว่าพอซับเสร็จแล้วเฮ้ยไป investigation เลยอาจารย์ก็บอกว่าหมดแล้วหรอหมดแล้วหรออะไรเงี้ย
ข้ามเหลือ physical exam ใช่ไหม
เออ ใช่ก็คือต้องแบบอ่านดีๆนะ
ใช่ ซึ่งแบบแต่ละฐานจะบอกว่าอย่างที่บอกว่าโจทย์มันแตกต่างกัน คือบางฐานก็ไม่ได้ให้ตรวจร่างกาย
อืม
บางฐานก็ไม่
ใช่
อืม
ได้ให้แบบให้คำแนะนำบางฐานคือต้องอ่านโจทย์ดีๆ คือมันจะมีประมาณ 2-3 โจทย์ในหนึ่งฐาน
อืม
ดังนั้นคุณต้อง manage เวลาของคุณอ่ะ10 นาทีอ่ะให้ได้ตามนั้น คือถ้าคุณ miss ตัวไหนตัวหนึ่งไปอ่ะคะแนนในส่วนนั้นอาจจะแบบไม่ได้เออมันไม่น่าจะแบบนี่แต่โดยรวมแล้วอ่ะคะแนน
มันน่าจะหายเยอะนะ
OSCE ก็เหมือนกับ MEQ ก็คือเอาของทุกฐานอ่ะมารวมกันแล้วก็ตัดเกณฑ์ผ่าน
ใช่
ดังนั้นถ้าสมมติว่าฐานแรกที่คุณตื่นเต้นมากๆ แล้วแบบทำได้ไม่ค่อยดีอ่ะก็คือต้องสติต้องแบบเรียก
อืม
สติ
ว่าฮึบอะไรอีเก้าอีเก้า
สติจริง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีฐานพักอ่ะอันนั้นก็คือรวบรวมเสร็จ
ๆไอฐานพักก็คือฐานที่
เออฐานรวบรวมสติฐานนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิอ่ะ
กินน้ำมีน้ำให้กิน
ติ้งอะไรเงี้ยเออมีน้ำมีขนมให้กินอะไรเงี้ยเออก็คือดี
เออมีน้ำมีขนมมีลูกอม คือ จริงๆอ่ะแอบสังเกตเห็นว่า OSCE อ่ะ10ฐานอ่ะจะแบ่งย่อยอ่ะเป็นสาม
คือ
คือจะแบ่งย่อยเป็นสาม มันจะมีทั้ง history physical exam advice
อ่า
history physical exam diag
อืม
หรือ history diag advice
อืม
อ๋อ
เข้าใจไหม
นี่คือความช่างสังเกตของเรา อ๋อ
คือ
อ่านโจทย์แล้วทำไปตามนั้นนะ
หรือจะมีแบบว่า history มันจะมีหรือว่าจะมี history physical exam แล้วก็ส่ง lab
เออใช่ส่งแบบ
หรือว่าจะเป็น history ส่ง lab
advice
แล้วก็ advice หรืออาจจะแค่ diag เฉยๆ
อืมบางข้อไม่มี advice
อะไรอย่างเงี้ย คือแต่ที่สังเกตอะจะอย่างน้อยเนี่ยย่อยสามไม่มีย่อยสอง
แต่อย่างที่สังเกตอะมันต้องมีซักประวัติเว้ย
ซักประวัติมี
ทุกอันมีซักประวัติ
สักวันอืม
แล้วก็ advice แทบจะทุกข้อแล้วเดี๋ยวนี้
จริง advice ก็แบบ
รู้สึกว่าเขาโฟกัสตอนนี้เรารู้สึกว่าโฟกัสการ advice มากใช่ไหม
เยอะเออการทำเนี่ยคือแบบเพราะว่าจริงๆอะเราว่าหมอไม่ค่อยได้แบบ interact กับคนไข้เยอะในแบบประจำวันอะไรของเราอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบเขาอาจจะเพิ่มในส่วนเนี้ยให้แบบนักศึกษาแพทย์ก่อนจะจบอะไรเงี้ย
คุยกับคนไข้ ได้ฝึก
ได้ฝึกการแบบให้คำแนะนำคนไข้เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพื่อไม่ให้เขากลับมาในปัญหาเดิมๆอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะแบบพุทลงไปในข้อสอบเยอะกว่าปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ย่ก็เลยแบบคำแนะนำรัวมากแล้วก็แบบแนะนำอะไรต่อดีวะ
ใช
แนะนำอะไรต่อดีวะอะไรเงี้ยแล้วถ้าจะบอกว่าเทคนิคก็คือถ้าเวลาเหลือทำไงดี
คนไข้มีอะไรอยากถามไหม่คะอ่ะคนไข้ทวนตามที่หมอพูดหน่อย
ใช
เออ
ค่ะ
อะไรเงี้ยหรือ
จริงมันมีข้อ ortho อ่ะที่แบบให้ออกกำลังกายมืออ่ะซึ่งเราอ่ะไม่รู้เรา dead air มากแล้วแบบอ่ะคนไข้ทำตามหมอนะกางมือ <laughs> กางมือ
เออ
บอกให้คนไข้ทำตามอะไรอย่างเงี้ย
เราพยายามทำอะไรก็ได้ให้มันไม่ dead air เพราะการที่
ใช
ใช่
แบบเราเข้าไปแล้วแบบจ้องหน้ากับกรรมการและคนไข้จำลองโดยที่ทุกอย่างเงียบมันไม่สนุก
่
มันแย่มาก
มันแบบมันเป็น dead air
ใช้เวลาให้ คุ้มค่าเลย
ใช
คือแบบ
่
ก็คือต้องแบบอย่างน้อยก็คือคุยอะคุยอะไรก็ได้อะคุยไปก่อนเผื่อได้คะแนนอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแนะนำหรือกลับมาถามประวัติใหม่หรืออะไรก็ได้หมดอะที่มันแบบ
อืม
ใช่มันกลับไปถาม
อยู่ในโจทย์อะ
ใช่
ได้
เพราะว่ามันจะเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้เข้าไปในห้องนั้นแล้วก็แค่10 นาทีอะเพราะฉะนั้นแบบอยากให้เวลามันสูญเปล่า
ใช่แล้วจะบอกว่าเวลามันกริ่งมันดังอะคนต่อไปเขาจะเปิดประตูเข้ามาไม่ว่าเราทำเสร็จหรือทำ
ใช
ใช่แ
ไม่เสร็จ
่
ล้วเราก็จะสวนกับเพื่อนแล้วเราก็จะหยิบสเต็ปจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่ง <laughs> เพราะเรารีบมาก
เราเป็นอย่างนั้นเหมือนกันไม่ฝึกตั้งแต่เรา ใช่ อ๋อแล้วก็บางข้อที่เขาจะให้ diag อะค่ะคือไม่ใช่อาจารย์ทุกห้องที่จะให้เปลี่ยนคำตอบได้
เออใช่
เพราะฉะนั้นตั้งสติเพราะอย่างอาจารย์ของห้องเราอะ
ไม่ได้เปลี่ยนคำตอบเลย
เขาบอกเราก่อนที่เราจะพูดบอกขอเราบอกเราอะบอกอาจารย์ว่าขอแบบนี้ diag ค่ะอาจารย์บอกว่าฟังก่อนถ้า diag ให้เป็นแค่คำตอบเดียวไม่มีการเปลี่ยนคำตอบคิดให้ดีอย่างนี้เลย
ใช่ของเราก็มีเหมือนกันแบบจะส่งอะไร5 ข้อคิดดีๆ
ห้ามเปลี่ยน
ห้ามเปลี่ยนเงี้ยแล้วเราก็แบบโอ้ตายแล้วคือถ้าพูดออกไปคือแบบคุณจะยึดคำนั้นเลยอะ
ใช่ ใช่
ก็เลยแบบว่าต้องทุกคนต้องแบบมีสติคือแบบคิดก่อนพูดคิดเยอะๆเออ่ก็คือมีเวลา10
มีสติ ใช
นาทีอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นเวลาที่กระชั้นชิดมากเท่า MEQ สำหรับเรานะ
เหลือมีเวลาเหลือ
เออมีเวลาเหลือก็คือค่อยๆคิดค่อยๆทำแต่แบบก็อย่าเนิบมากอะ
อืมอืมอืม
ถ้าเนิบมากก็คือเวลาก็
ใช่
ตายเหมือนกันอะไรเงี้ยเออใช่ประมาณนี้สำหรับ
ใช่
OSCE มีอะไรเพิ่มเติมไหมทุกคน
วิธีการเตรียมตัวแหละสำคัญ
จริง
อืม
ท่องอ่านแล้วก็
อ่านแล้วก็ฝึก
ฝึกพูดอ่ะ
ฝึก ทำให้เหมือนแบบทำกับคนไข้จริงเวลาแบบเข้าไปในห้องสอบอะอยากคิดว่ามันเป็นการสอบแต่คิดว่าเขาอะคือคนไข้คนหนึ่งที่เราจะต้องรักษาให้หาย
จริง
ในวันนี้อะไรเงี้
ใช่ ใช
ใช่
ยก็คิดว่าเนี้ยฉันมีคนไข้10
่
คนที่ฉันดูซึ่งมันเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้
เออ
ใช่
อะไรเงี้ย
คือถ้าเกิดคิดว่ามันเป็นการสอบอะเราอาจจะแบบแบงค์หรือว่าอาจจะ fix กับสิ่งที่เราอ่านมาเกินไปหมายถึงว่า
ใช่เห็นด้วย
หมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงหรอกกับที่เราอ่านมาหรือมันอาจจะตรงก็ได้แต่ว่าบางทีถ้าเกิดแบบมันไม่ถ้ามันไม่ตรงอย่างเงี้ยแบบว่ากับที่เราคิดว่ามันเป็นคะแนนที่เราอ่านกันมาเตรียมตัวใช่ไหมในหัวครูอะแต่ว่าถ้าเรา fix กับคำตอบนั้นๆอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้แบบคิดว่าเออมันเป็นอย่างอื่นได้อะ
อืม
มันก็อาจจะพลาดคะแนนตรงส่วนอื่นไปได้ก็แบบคิดว่าเออเนี่ยคือคนไข้ของเรานะแล้วเราจะทำยังไงให้เขาหายมันก็จะช่วยทำให้แบบเออเราผ่อนคลายมากขึ้นก็เหมือนเราได้แบบฝึกในโรงพยาบาลเนี่ยแหละเออ
ใช่
อืม
ไม่ต้องคิดมาก
ใช
อารมณ์เหมือน
่
act professional อ่ะก็คือทำไปเลยทำที่แบบ
เออ
อืม
หมอคนหนึ่งควรจะทำอ่ะ
ใช่
ใช่
เออคือแบบทำให้หมด
ตรวจร่างกายก็ตรวจร่างกายจริงอืม
ตรวจจริง เหมือนเอาจริงๆแล้วอะการฝึกนอกจากการซ้อมกับเพื่อนหรือการฝึกอ่านท่องแล้วอะก็คือการตรวจคนไข้ในโรงพยาบาลตอนเราฝึกอยู่นี่แหละ
อืม
ฝึกรับเคสฝึกตรวจร่างกายคนไข้ในโรงพยาบาลอะมีของจริงให้ฟังเลยด้วยซ้ำ
จริง
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆ
ใช่พวก murmur อย่างเงี้ย
ใช่ก็แบบคือไปตรวจคนไข้เวลาซักประวัติก็ทำตัวเหมือนเรากำลังสอบอยู่ตลอดเวลา
ใช่
เออ
advice สำคัญนะแบบเอออย่างเช่น
จริง
ทุกคนอาจจะชอบคำแอดไว้เอาจริง
อืม อย่างแบบว่าถ้าเกิดอย่างเด็กอย่างเงี้ย
ๆอืม
วอร์ดเด็กมันจะ advice เยอะใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยยังไม่ได้ไปวอร์ดเด็กเลยก็เลยต้องแบบเน้นอ่านอืม
แอดไว้เยอะ
อืม
อืม
ซึ่งในหัวครูก็คือครบแล้วแหละ
ใช่
ใช่ใช่
จริงก็คือถ้าไปบอร์ดเด็กก็คือสบาย
ใช่
ก็อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วว่าไอการตารางวนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลอยู่กับดวง
อืม
อยู่กับหลายๆอย่างอ่ะแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือการอ่านหนังสือไม่ว่าเราจะได้
ใช่
อืม
ตารางที่วนยังไงวนอะไรก่อนหรือว่าไม่ได้วนในนั้นเลยอย่างน้อยก็ไม่ได้วนเด็กเรามันก็มีสิ่งที่เราไม่ได้วนไป
อืม ใช่
ใช
ก่อนอะไรเงี้ยดังนั้นการเตรียมตัวมันก็เป็นสิ่งสำคัญอ่ะขอหนึ่งคำสำหรับ
อืม่
OSCE บ้าง
สติ
<laughs> แย่ไปแล้ว
แย่ค่ะ อ่ะเหมือนเดิมค่ะนอนค่ะ
ของเราอ่าน อ่านอ่านไปเยอะๆอ่านไงก็ผ่านเอาจริง
อ่านยังไงก็ผ่านมีสติยังไงก็ผ่านนอนพอยังไงก็คิดออก
ไม่ผ่าน
นอนพอยังไงก็คิดออก
ใช่แบบ กินข้าวกินข้าว
เออ
กินข้าวก็ได้ไม่หิวไม่หิว
เออกินปลา เออไม่หิวอะไรเงี้ยเพราะมันสอบมัน3 ชั่วโมงวะ
เออ ถึงเที่ยงอ่ะ
คือมันก็นานอยู่เพราะว่าเขาจะกักตัวเรา
เออ
ก็คืออันเนี้ยแบบ
ไม่ให้เจอกันมันเป็นรอบเช้ากับรอบบ่าย
คือมันจะมีรอบเช้ากับบ่ายใช่ไหมแล้วเราก็สงสัยว่าเอาถ้าอยู่สอบรอบเช้ารอบบ่ายก็ได้เปรียบนี้ใช่ไหม
เออเปล่าเราไม่เจอกัน
แต่จริงๆแล้วก็คือเขาจะให้รอบบ่ายอ่ะมาก่อนที่รอบเช้าจะสอบเสร็จแล้วเขาก็จะกักตัวเราเอาไว้ไม่ให้เจอกันแล้วก็ยึดโทรศัพท์เอาไว้
อืม
ใช่เราก็แบบเราจะได้แบบไม่รู้ข้อสอบก่อนอะไรเงี้ยใช่แต่ก็คือมันเอาจริงทั้งการสอบ
ใช่
MEQ แล้วก็ OSCE คือถือว่าแบบก็ตื่นเต้นดีก็เป็นประสบการณ์ที่แบบคือมันผ่านแล้วอะเนาะมันพูดอะไรกัน
ตื่นเต้น
<laughs>
ไม่แต่ว่าจริงๆก็ต้องขอบคุณที่มันมีการสอบขึ้นมานะเพราะว่าแบบ
แต่มันก็ เออจริง
จริงๆอะมันก็มาอุดรอยรั่วในเวลาเราแบบอยู่ในโรงพยาบาลด้วยอะอย่างเช่นแบบในโรงพยาบาลเราอาจจะแบบมีตรงจุดนี้จุดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ไปอ่านกับมันทั้งหมดแต่ว่าพอมันมีการสอบเนี่ยเราก็ต้องทำไงให้เราผ่านใช่ไหม
อืม
อืม
เออเราก็เลยเตรียมตัวมาในแบบทุกๆจุดที่เราจะเตรียมตัวให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วมันก็คือยังไงก็ได้ประโยชน์แล้วก็แบบทำไป
เออ
ใช่
เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็มีเป้าหมายที่จะแบบเป็น
จริง
รักษาคน
หมอใช่
ใช
เป็นห่มอที่แบบเออรักษาคนให้หายเนาะอืม
ประมาณนี้
อืม